สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนกินเที่ยวสร้างครับผม อ่ะ ในตาเบนก็มีเมนูแซ่บๆไปแล้วครับผมนะ เนี่ยครับ ซุปบักอึครับผมนะ
Okay.
อาหารอีสานครับผมนะ เนี่ยครับ ฟักทองน้อยๆของเรานะ อืมอ่อนๆเลยครับผมนะ เนี่ยครับ อ่อนๆน้อยๆเลยครับผมนะเนี่ยน่ารักนะครับผมนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันแล้วครับผมนะไปลุยเลยครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ ซุปบักอึครับผมนะ หรือ ฟักทองนั่นเองนะครับผมนะ มาครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านครับผมนะมาทานข้าวกับตาเบนนะครับผมนะ วันนี้มีซุปบักอึครับผมนะ นี่ มีข้าวเหนียวครับมีข้าวเหนียวครับผม นะครับทานเลยครับผม นี่ครับ โอ้ ขาหมูเลยครับผมนะนี่เลย อืม ครับมาครับ แพรวครับแพรว อืม อร่อยมากคุณผู้ชม ครับ ซุปบักอึของเราครับผม ทานตัวเลยครับ โอ้อร่อยมากครับผม อืม อร่อยมากคุณผู้ชม อืม หวานฟักทองครับนะหวานฟักทองกับ มัน ปลาทูครับผมนะโอ้เข้ากันเลยครับผมนะโอ้สุดยอดครับผม แซ่บๆเลยครับ นะครับไปพี่น้องกินซุปบักอึกับตะเบนนะครับผมนะ ครับ นี่ มาเลยครับ อืม ลองพูดอะไรแล้วครับชั่วโมงนี้ อร่อยมากเลยพี่น้อง ไปเลย อืม กลมกล่อมครับ โอ้อร่อยมากครับผม นะครับ นัวๆอร่อยๆเลยครับผมนะ อืม ครับ มาพี่น้อง วันนี้ตะเบนฝากซุปบะอือด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมทำทานนะครับผมนะ ครับผมสุดท้ายนี้ครับ ตะเบน ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตะเบนนะครับผม ได้ทำคลิปต่อๆไปครับผมนะ โอ้วันนี้แซ่บๆครับ อืม แซ่บเลยพี่น้อง นี่ ทำโตเลยครับ อืม ตอนแล้วเนี่ยครับ ผักเราสวยๆครับวันนี้ ลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม นะ อืม นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนะ บ๊ายบาย อืม